สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาพบกันในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็ยังคงเกาะติดในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับในช่วงเช้านะครับซึ่งก็ ช่วงหลังล่าสุดนี้นะครับฝนก็เริ่มที่จะตกในช่วงดึกๆนะครับแล้วก็ถึงเช้านะครับก็เรียกว่ามาตามนัดตามที่คาดการไว้ในส่วนของฝนที่ ข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับก็คือสปป.ลาวนะครับก็เข้ามากำลังตกหนักอยู่ในโซนของ ภาคอีสานในส่วนของตอนกลางนะครับหลังจากที่ในช่วงดึกๆก็คือภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับฝนตกหนักแล้วก็ตอนนี้เลื่อนมาถึงในโซนอีสานตอนกลางที่ เป็นจุดที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งหลายพื้นที่ไม่ได้รับน้ำฝนในหลายๆรอบที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็มีบางพื้นที่นะครับเริ่มที่จะมีฝนตกมาสองวันแล้วนะครับก็ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมช่วยแจ้งมานะครับว่าในโซนที่ท่านอยู่นี่มีฝนตกไหมนะครับก็จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าแต่ละพื้นที่ก็เป็นข้อมูลสดจาก ท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่ ขอให้คอมเมนต์นะครับช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาว่า บริเวณที่เราอยู่เนี่ยมีฝนไหมนะครับซึ่งถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มเมฆในช่วงเช้าก็จะเห็นนะครับว่าในโซนภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะตอนนี้อีสานตอนกลางนะครับมีกลุ่มเมฆฝนนะครับปกคลุมรวมทั้งภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคใต้บางส่วนนะครับก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ แล้วก็เมื่อไปเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนดูภาพรวมก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปเจาะดูเป็นรายอำเภอนะครับก็จะเห็นครับว่า ในโซนของภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะตอนนี้ฝนเริ่มที่จะเลื่อนลงมาในโซนอีสานตอนกลางแล้วนะครับ โดยเฉพาะในโซนนี้นะครับ โซนขอนแก่นนะครับกาฬสินธุ์ มหาสารคามร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญ ยโสยโสธรนะครับ มุกดาหาร แล้วก็นี่นะครับโซนมหาสารคามนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับก็กระจายตัวค่อนข้างดีพอสมควรถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนตัวทางด้าน ตะวันตกเฉียงใต้นะเพราะฉะนั้น ในช่วงสายๆนะครับหลายพื้นที่ก็น่าจะมีโอกาสได้รับฝนต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่ากลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวลงมานี่ก็ กำลัง เข้ามาดาหน้าเข้ามานะครับก็เรียงมาจากนู่นนะครับจากทางด้านอีสานตอนบนแล้วก็เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับแล้วก็ ตอนนี้น่าจะเข้าสู่อีสานกลางแล้วก็ถ้าไม่หมดแรงก่อนก็คงจะเข้าสู่อีสานตอนล่างนะครับซึ่งก็จะไปประสานกับกลุ่มฝนอีกชุดหนึ่งนะครับอยู่แถวโซนนี้นะครับโซนตะวันออกและภาคกลางนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวจากทางด้านเหนือลงมาด้านล่างเหมือนกันนะครับตอนนี้กลุ่มฝนอยู่แถวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับจังหวัดสระแก้วแล้วก็แถวพระนครศรีอยุธยาแถวโคราชแถวปากช่องนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคกลางกับภาคตะวันออกนะครับส่วนอีกชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งอยู่แถวโซนนี้นะครับแถว จังหวัดน่านนะครับน่านแพร่นะครับโซนนี้น่านแพร่นะครับแล้วก็มีแถวเชียงรายนะครับที่กำลังตก ส่วนแถวตากกับเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอนนี่ฝนเริ่มที่จะซาแล้วนะครับก็ถือว่าเมื่อคืนนี้ฝนกระจายตัวได้ดีพอสมควรนะครับในส่วนของกลุ่มฝนเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ภาคใต้ฝนก็เริ่มที่จะซาไปแล้วนะครับในช่วงเช้านี้นะครับ เดี๋ยวพาไปเช็คในส่วนของเรดาร์จากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมก็นี่นะครับก็มาเช็คเป็นรายในส่วนของอำเภอนะครับ ก็จะเห็นว่าหลายอำเภอนะครับมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะรอบนี้เป็นโซนของอีสานนะครับอีสาน อีสานโดยเฉพาะตอนนี้อีสานตอนกลางเริ่มที่จะมีฝนหนาแน่นแล้วนะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมที่อยู่โซนนี้นะครับเนื่องจากว่าอีสานตอนกลางเนี่ยก็ ค่อนข้างจะแล้งในรอบที่ผ่านมาแต่รอบนี้ฝนตกค่อนข้างจะเยอะพอสมควรท่านผู้ชมช่วยแจ้งมานิดนึงนะครับว่าฝนที่อำเภอที่ท่านอยู่ฝนตกไหมนะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับตอนนี้ช่วงประมาณตีห้านะครับตรวจเจอกลุ่มฝนนะครับอยู่ที่แถวเชียงคานเลยนะครับ แถวท่าลี่เลยนะครับ แถวปากชมนะครับแถวน้ำโสมอุดรธานีบางส่วนบ้านผืออุดรธานีนะครับท่าบ่อหนองคายบางส่วนนะครับ โซนนี้ก็เป็นภูเรือเลยนะครับอำเภอภูหลวงนะครับอำเภอด่านซ้ายเลยอำเภอหนองหินเลยนะครับ อำเภอภูกระดึงเลยบางส่วนนะครับวังสะพุงเลยอำเภอเมืองเลยนะครับอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับ อำเภอเทพารักษ์นครราชสีมานะครับอำเภอด่านขุนทดโคราชนะครับอำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนินโคราชนะครับอำเภอขามทะเลสอนะครับ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับอำเภอโนนไทยนะครับ แล้วก็ไล่มาโซนนี้ก็จะเป็น ศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูนะครับ อำเภอโนนสังหนองบัวลำพูนะครับ อุดรก็จะหนองบัวซออุดรบางส่วนมีฝนนะครับ อำเภอเมืองอุดรธานีบางส่วนมีฝนนะครับอำเภอหนองแสงมีฝนบางส่วนครับกุมภวาปีโนนสะอาดนะครับ ส่วนอุดรก็จะเป็นโซนด้านล่างนะครับฝนเริ่มที่จะกวาดมาด้านอุดรด้านล่างนะครับท่าบ่อหนองคายบางส่วนมีฝนนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นหนองนาคำขอนแก่นมีฝนนะครับเวียงเก่าขอนแก่นนะครับภูเวียงขอนแก่นบางส่วนครับหนองเรือขอนแก่นบางส่วนเขาสวนกวางฝนเกือบทั้งอำเภอนะครับ อำเภออุบลรัตน์นะครับมีฝนนะครับอำเภอน้ำพองนะครับมีฝนอำเภอเมืองขอนแก่นบางส่วนมีฝนนะครับ อำเภอกระนวนมีฝนนะครับอำเภอซำสูงนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เชื่อมมาถึงเชียงยืนมหาสารคามนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ อำเภอกันทรวิชัย อำเภอบรบือมหาสารคามมีฝนนะครับกุดรังนะครับมีฝน อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับมีฝนนะครับวาปีปทุมมีฝนนะครับ โซนนี้ก็เป็นท่าคันโทกาฬสินธุ์ฝนตกหนักทั้งอำเภอนะครับ อำเภอหนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ฝนหนักนะครับสามชัยกาฬสินธุ์คำม่วงนะครับสมเด็จนะฮะ อำเภอนามน อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับอำเภอยางตลาดอำเภอห้วยเม็ก อำเภอคล้องชัยนะครับอำเภอกำมะลาไสย อำเภอเมืองอำเภอดอนดอกจานนะครับมีดอนจานนะครับมีกลุ่มฝนนะครับในส่วนของกาฬสินธุ์โซนนี้ก็เป็นนาคูเป็นกุชินารายนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงร้อยเอ็ดนะครับอำเภอโพชัยอำเภอโพนทองนะครับ อำเภอหนองพอกอำเภอเมยวดีนะครับ อำเภอเสลภูมิ อำเภอเชียงขวัญนะครับอำเภอทวัดบุรี อำเภอทุ่งเขาหลวงฝนตกหนักทั้งอำเภอนะครับ อำเภออาจสามารถ อำเภอสุวรรณภูมิอำเภอเมืองสวงอำเภอเกษตรวิสัยนะครับอำเภอจตุรพักษ์พิมาน อำเภอศรีสมเด็จ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอเลิงนกทา อำเภอกุดชุมยโสธรครับอำเภอป่าติ้วอำเภอไทยเจริญ อำเภอเมืองยโสธรอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ อำเภอเสนานิคม อำเภอชานุมานอำนาจเจริญนะครับอำเภอปทุมราชวงศาครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนอีสานตอนกลางนะครับที่เริ่มที่จะตก เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเคลื่อนตัวจากตะวันออกเฉียงเหนือลงมายังตะวันตกเฉียงใต้นะครับท่าตูมสุรินทร์นะครับ นนนารายสุรินทร์โซนอีสานใต้นะครับ สำโรงทาบสุรินทร์นะครับ อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอปราสาทสุรินทร์นะครับอำเภอพระพลาชัยบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยอำเภอละหานทรายบุรีรัมย์อำเภอประคำ อำเภอโนนสัน อำเภอหนองกี่นะครับอำเภอหนองหงอำเภอชำนิ อำเภอเสิงสางโคราชนะครับอำเภอคอนบุรีนครราชสีมาอำเภอหนองบุญมาก อำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอโนนไทยอำเภอขามทะเลสอ อำเภอด่านขุนทด อำเภอเทพารักษ์นะครับ ศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์อำเภอชมแดนเพชรบูรณ์นะครับ นี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับซึ่งค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีนะครับดูการเคลื่อนตัวก็ขอนแก่นเตรียมรับฝนต่อนะครับขอนแก่นแล้วก็โซนทางด้านนครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรนะครับ แล้วก็น่าจะมาถึงชัยภูมินะครับก็เตรียมรับฝนในช่วงสายๆนะครับก็ฝนก็ค่อนข้างจะกระจายตัวได้ดีแล้วก็กวาดมาจากข้างบนลงข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ทางด้านโซนอีสานได้รับน้ำฝนพอสมควรนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์กลับมานิดนึงนะครับว่า อำเภอที่ท่านอยู่ฝนตกไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูในโซนภาคเหนือบ้างนะครับภาคเหนือเมื่อคืนนี้ฝนหนักตอนนี้เริ่มที่จะซาแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็มีตกอยู่ที่ช่วงเช้าอยู่ที่แม่จันเชียงรายนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ อยู่ที่แม่สรวยเชียงราย อยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ อำเภอเถิงเชียงราย แล้วก็อำเภอสองแพร่นะครับ อำเภอเวียงสาน่าน อำเภอบ้านโฮ่งลำพูน อำเภอทุ่งหัวช้างลำพูนนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกค้างมาจากเมื่อคืนนี้นะครับ ในโซนภาคเหนือ ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกค่อนข้างจะหลายพื้นที่นะครับ เดี๋ยวไปดูในโซนดูเรดาร์พิษณุโลกนะครับ ก็ฝนเริ่มที่จะหายไปแล้วในโซนของภาคเหนือนะครับ ในส่วนของเรดาร์ภาคกลางก็จะตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ สังขละบุรีกาญจนบุรีนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นขามทะเลสอนครราชสีมาสูงเนิน อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับอำเภอโนนไทย อำเภอด่านขุนทดอำเภอเทพารักษ์ อำเภอประจันตคาม อำเภอเมืองปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรี อำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอสนามชัยเขต อำเภอคอนบุรีนะครับ ก็เริ่มที่จะมีฝนฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ ซาไปบ้างแล้วนะครับ ดูในโซนภาคตะวันออกนะครับ ก็มีกลุ่มฝนอยู่วังน้ำเย็นสระแก้วนะครับ ฝนหนักพอสมควรอำเภอท่าตะเกียบฉะเชิงเทรานะครับ สนามชัยฉะเชิงเทรา อำเภอกบินบุรี ปราจีนบุรีนะครับ เมืองสระแก้ว เขาฉกรรจ์นะครับสระแก้ว แล้วก็โซนประจันตคามปราจีนบุรีนะครับ ศรีมโหสถปราจีนบุรี บ้านสร้างนะครับ แล้วก็พนมสารคามนะครับ ในส่วนของฝนในโซนภาคตะวันออกนะครับ ก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนในช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับ ก็น่าจะตกต่อเนื่องไปถึงสาย แล้วก็บางพื้นที่อาจจะถึงเที่ยงนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้านะครับ ก็ ในโซนภาคใต้ฝนก็เริ่มที่จะหายไปแล้วนะครับ ก็รอบนี้ก็ค่อนข้างจะกระจายตัวในโซนภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กันยายนนะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาในโซนที่ท่านผู้ชมอาศัยอยู่นะครับว่ามีฝนตกหรือไม่มีนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ